สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อ้อยเองนะคะ มื้อนี้นะคะ อ้อยบ่ได้พาทุกคนเข้าป่าไปหาผักป่า ผลไม้ป่า หรือว่าไปหาอิหยังในป่านะคะเนาะ <laughs> มื้อนี้สิพาทุกคนอยู่บ้านเด้อค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามื้อนี้บรรยากาศอยู่เมืองฝรั่งเศสมีลมแฮงเนาะจ้ะเนาะ สามีบ่อนุญาตให้ออกจากบ้านเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเป็นหยังมามันสิยากเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยสิพาทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้ไปเข้าสวนผักที่อ้อยได้ปลูกเนาะค่ะเนาะ บ่ได้พาไปเก็บผักป่าเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้ไปหากินในป่าเนาะมื้อนี้เนาะ สิพาไปเก็บผักที่อ้อยปลูก แล้วไปเบิ่งบรรยากาศสวนผักอ้อยเนาะจ้ะเนาะ ว่าอ้อยได้ปลูกผักอิหยังไว้แหน่ เดี๋ยวสิพาไปเก็บแรดิชนำเนาะจ้ะเนาะ มากินกับส้มตำหรือว่ากับข้าวเที่ยงมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวอ้อยสิพาทุกคนนะคะ ไปเบิ่งสวนผักออร์แกนิกอ้อยนะคะ ที่อ้อยได้เฮ็ดไว้ เฮ็ดมาหลายปีแล้วค่ะ มีปีนี้จ้ะมันงามที่สุดแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอ้อยได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ฉีดยาเนาะจ้ะ แต่ว่าใส่ปุ๋ยแบบสูตรคนไทยของเฮานี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ไปเบิ่งผักแรดิช ไปเบิ่งผักที่อ้อยปลูกไว้กันเนาะค่ะเนาะ เป็นผักที่เพาะนะคะ ต้องเอาไว้ในโรงเพาะชำเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพาะแบบว่า พอเขาใหญ่แล้วเฮาก็ขยายออกมาจั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้เป็นโรงเพาะชำของอ้อยเนาะค่ะเนาะ แบบว่าบางผักชนิดเขาบ่ชอบลมกับแดดนะคะเนาะ นี่เป็นโรงเพาะชำของอ้อยเนาะค่ะเนาะ พอเขาเริ่มโอเคแล้วอ้อยก็จะเอาไปไว้ ไปลงดินข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นโรงเพาะชำเนาะ มีผักคะน้า มีผักต้นหอม มีสลัดนะจ๊ะ เบิ่งจ้ะ แล้วก็มีแรดิช แล้วก็บีทรูทเนาะค่ะ ที่อ้อยเพาะไว้ แล้วก็พาสลีย์ อันนั้นก็หอมหัวใหญ่ อันนั้นก็บักบวบจ้ะ มันต้นใหญ่แล้ว อ้อยบ่สามารถเอาออกไปได้แล้ว อ้อยก็เลยปล่อยเพิ่นไว้จั่งซี้เลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งผักชีลาวกันนะคะ กับแรดิชกันนะคะเนาะ จ้า ตรงนี้เป็นผักรวมมิตรเลยนะคะ รวมมิตรผักของอ้อยเนาะค่ะ ก็มีสตรอเบอรี่เห็นไหมจ๊ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ป่าเนาะจ้ะ ตัวนี้เนาะ นี่เป็นสตรอเบอรี่ป่าเนาะ นี่จ้ะ สตรอเบอรี่ป่า นี่เป็นดอกของเขา อ้อยเอามาปลูกเองนะคะ สตรอเบอรี่ป่า ไปขุดมาปลูก คักบ่ ขุดมาเมืองไกลเด้อ บ่แม่นไกลๆ เด้อ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ หอมหวาน บ่ต้องล้าง อันนี้เป็นแรดิช แรดิชของอ้อย แรดิชนี่กินได้ทั้งหัวทั้งใบ แรดิชของอ้อยพันธุ์นี้เป็นพันธุ์หัวยาวเด้อจ้ะ บ่แม่นพันธุ์หัวป้อมแหมจ้ะ พันธุ์หัวป้อมจะออกป้อมๆ แดงๆ นะจ๊ะ แต่ว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์หัวยาวเนาะ พันธุ์หัวยาว แรดิชนี่เขาบ่ชอบดินแข็งเกินไปเนาะจ้ะ ชอบเป็นดินร่วนเนาะจ้ะ โอ้ย หัวน้อยอยู่เลยหัวนี้ อ้อยเอาดินถมไว้นะจ๊ะ ขอเคลียร์เบิ่งหัว เพราะว่ามันมี นี่เห็นบ่จ๊ะ มันมีมดมากินนั่นน่ะ นี่ หัวประมาณนี้กินได้แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไว้ให้มันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวมันจะแก่ มันจะบ่แซ่บ มันจะขม หินโพดเนาะจ้ะ ใบมันก็กินได้เด้อจ้ะ ใบของแรดิช อึ๊บ พันธุ์นี้แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าปลูกยากอยู่ บ่คือพันธุ์หน่วยป้อม พันธุ์หน่วยป้อมปลูกยาก ปลูกง่ายโพด ปลูกในกระถางก็เกิด นี่ โอ้ คันเอาไปขายก็ได้เงินอยู่เด้นี่ <laughs> ซื้อประมาณนี้ก็แพงอยู่เด้ค่ะ แรดิช 70 80 นี่ค่ะ ใบมันเขาก็กินได้เด้อ ใบมันอ้อยก็กินเด้อ เพราะฉะนั้นอ้อยถึงปลูกเองนะคะนะ นี่ประมาณนี้ โอ้โห คำนี้เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกตรงนึงนะคะ นี่ก็เป็นผักสลัดของอ้อย กว่าสิได้ผักสลัดปลูกยากๆ เด้อค่ะ ผักสลัดอยู่นี่ อันนี้เป็นบีทรูทนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพามาถอน แต่เราไปถอนแรดิชก่อนนะคะ เก็บแรดิชกันก่อนนะ เก็บแรดิชกันก่อน เห็นบ่จ้ะนี่ นี่ เก็บแรดิชกันก่อนนะคะ ถอนไปแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดเก็บไว้ในตู้เย็นนะจ๊ะ อุ้ย เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมแรดิชอ้อยค่ะ สิวางอัน เอิ้นน้ำย่อย กินกับส้มตำ กินกับป่นนะจ๊ะ ได้หมดเลยนะคะ อยู่เมืองไทยก็ปลูกได้นะจ๊ะ แรดิช อ้อยเคยเอาไปให้แม่ปลูกแล้วนะจ๊ะ เอาเม็ดไปให้แม่ปลูก แค่เพียงเฮาเอาดินร่วนๆ นะจ๊ะ เฮ็ดดินให้มันร่วนๆ อันนี้อ้อยใช้วิธีเอาเม็ดหว่านเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นอ้อยใช้วิธีหว่านอยู่ในสวนเพาะชำ แล้วอ้อยเอามาลง เอาต้นอ่อนมาลงเนาะจ้ะ เบิ่ง <laughs> อ้อยจะเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดนะจ๊ะ เปรียบเทียบเบิ่งนะจ๊ะ ว่ามัน เบิ่งมันได้ <laughs> อันนี้อ้อยหว่านเอา อันนี้อ้อยหว่านเอาเด้นี่ ส่วนอันนี้อ้อยหว่านเอา อันหว่านเอาดีกว่า แค่เฮาต้องหว่านให้มันเป็นศิลปะแหน่ บ่ให้มันติดกันแหน่ โอ้ ลมเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่จ๊ะ อันนี้คือลูกแรดิช อ้อยสิถอนไปหมดเลยนะคะ ที่มันกินได้ เพราะว่าเดี๋ยวเห็นบ่จ๊ะ มันมีหอย เพราะว่าอ้อยบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะค่ะเนาะ อ้อยใส่แค่กาแฟผงเฮาน่ะจ้ะ แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำซาวข้าวเฮานี่แหม อ้อยเอามาฉีดให้เพิ่นนะ อ้อยบ่ให้สามีอ้อยฉีดยาฆ่าแมลงนะจ๊ะ หรือว่าฉีดยาอันอื่น ปุ๋ยอ้อยก็ละลายใส่ อ้อยก็เฮ็ดใส่เกลือ แล้วก็ผงกาแฟ แล้วก็น้ำซาวข้าวเฮานี่แหม แล้วอ้อยก็มาหดแหมจ้ะ เพิ่นงามแหมจ้ะ ทีแรกสามีอ้อยว่า จักก็เฮ็ดอีหยังไปทั่วไปทีป เพิ่นว่าเฮานะ พออ้อยมาฉีดได้บ่พอจักมื้อ มันเขียวปิ๊ดเลยแหมจ้ะ ผักอ้อย จากที่มันแบบว่า เห็นบ่จ้ะ แค่นี้ก็ถอนกินได้แล้วจ้ะ กำลังแซ่บ อ่อนๆ เห็นบ่จ้ะ คือหน่วยแรดิชนะคะ มันได้เวลาเก็บแล้ว แรดิชนี่มันจะ ถ้ามันงาม มันงามพรึบ แล้วก็ มันจะแบบว่า ต้องรีบเก็บกินนะจ๊ะ ถ้าแก่เกินไปมันจะบ่แซ่บ แต่ไปเบิ่งทางนี้อ้อยเอาต้นมาอันนี้เอง เบิ่งสภาพ <laughs> อ้อยแยกไอ้เพาะแล้วอ้อยเอาต้นมาปลูก หัวบ่ได้เรื่องเลยว่ะ เบิ่งจ้ะ สู้เฮาหว่านเอาบ่ได้ หว่านห่างๆ เอาเด้อจ้ะ หว่านแรดิช หว่านห่างๆ เอา สามีอ้อยมักกิน อ้อยก็มักกินจ้ะ กินกับน้ำพริกปลาแดกมันก็เข้า มันเป็นผักฝรั่งแต่ว่ามันเข้า โอ๊ะ ป๊าด เขาอ้อยไปขายอ้อยได้เงินหลายเด้นี่ ทุกคนเบิ่ง เขาอ้อยไปขายอ้อยได้เงินหลายอยู่ เห็นปะ อันนี้คือหน่วยแรดิชจ้ะ อ้อยเอาใส่ตะกร้าอ้อยก่อน อุปกรณ์ เห็นบ่จ้ะ อันนี้เป็นหน่วยเลย อ้อยอยากปลูกแล้วอ้อยอยากเอาไปฝากแม่ แล้วก็ฝากทุกคนอยู่เมืองไทยเด้ เพื่อนๆ อยู่เมืองไทยอยู่เด้ แต่ว่าแรดิชมันปลูกง่าย แล้วมันก็ นอกจากจะเอาเม็ดนะจ๊ะ นี่จ้ะแรดิชที่อ้อยได้เนาะ นี่คือหัวแรดิชเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอ้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งบีทรูท ถอนหัวบีทรูทเนาะ เพราะว่าบีทรูทของอ้อย อ้อยปลูกแต่ปีที่แล้ว อันนี้เป็นผักบีทรูทนะคะ ผักบีทรูทนี่มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ ผักบีทรูท ประโยชน์ของบีทรูทนี่ซ่อยบำรุงเลือดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ซ่อยให้แบบว่าเกี่ยวกับเลือดของเฮาเนาะค่ะเนาะ คนที่เลือดจาง เป็นโลหิตจางจั่งซี้แหมจ้ะ บีทรูทนี่เขาจะซ่อยได้นะคะ เขาเป็นผักที่ เห็นบ่ เขาเป็นผักที่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ อันนี้อ้อยจะเก็บไปแล้ว อ้อยสิไปหั่น แล้วอ้อยสิอัดแข็ง นี่สีของเขานะ สีของบีทรูท เขาเป็นผักที่มีประโยชน์นะคะ เอาไปปั่นกินน้ำของเขาก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ บีทรูท อ้อยสิเอาโตใหม่มาลงเนาะค่ะเนาะ สิเอาโตใหม่มาลง อ้อยก็สิถอนโตเก่าออกเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะแก่แล้ว อ้อยจะเก็บไปอัดแข็งเบิ่ง อ้อยสิเก็บเอาไปเฮ็ดวิธีแบบว่าเก็บได้โดนๆ แน่น่ะจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ หัวเพิ่นใหญ่แล้วจ้ะ อันนี้คือบีทรูท อ้อยปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เห็นบ่ หัวใหญ่บ่ทุกคน เดี๋ยวเบิ่ง อันยอดมันก็กินได้เด้อจ้ะ บีทรูทนี่ ยอดของมันนี่ อ้อยสิให้เบิ่งยอดของบีทรูท แซ่บคือกันเด้อจ้ะ คือผักขม ขมพอหน่อยๆ พอแซ่บๆ กินกับป่น กินกับสลัดเข้ากันนะจ๊ะ อันนี้ เห็นบ่จ้ะที่อ้อยได้นี่ โอ้ เอาตะกร้ามาหน่อยโพด อันดอกบักบวบอยู่เมืองฝรั่งเศสนี่แพงเด้อค่ะ เก็บไปขายได้เด้อค่ะ นี่ เห็นบ่คะ เก็บ ฝรั่งเขานิยมกินชุบแป้งทอดเนี่ยจ้ะ หรือเอาดอกของมันเนี่ย ไปห่อใส่หมู ไปห่อใส่กุ้ง สับๆๆ ปรุงเครื่องแล้วก็ห่อ แล้วเราก็เอาไปอบ เห็นบ่จ้ะ นี่ เขากำลังออกดอก นั่นก็มะเขือเทศเจ้าอ้อยจ้ะ มะเขือเทศเนาะ เบิ่งดอกของเขานะคะ อิบ นี่มีอีกฝั่งหนึ่งหน่วยบวบ เห็นบ่ เห็นเบิ่งใบเพิ่น ป๊าด เห็นบ่จ้ะ อันนี้เป็นผักสลัดเด้อค่ะ เป็นผักสลัด เพิ่นสิออกเป็นกอ บัดนี้อ้อยเพาะใส่กระถาง เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ยอมเกิด บ่เกิดเลยเด้อค่ะ บัดนี้อ้อยก็เลยคิดไอเดีย อ้อยมี เขาเอิ้นว่าอิหยัง หมักดินนะจ๊ะ กับหญ้าเด้อ พู้นอยู่ทางพู้น บัดนี้อ้อยก็เลยไปขนดินหม่องนั้นมาหน่อยๆ เนาะจ้ะ แล้วอ้อยก็มาหว่านเอา ทุกคนเบิ่ง อ้อยละงึด มันเกิดติดกันเลยค่ะ เพิ่นสิเป็นแบบว่ากอใหญ่ๆ เลยเด้อค่ะนี่ อ้อยละบ่อยากกินเพิ่นเลยเด้ เพิ่นงามหลาย เห็นบ่ ถ้าอ้อยกินอ้อยก็ต้อง เพิ่นยังสิกอใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะ นั่นแมงเห็นบ่จ๊ะ เพิ่นยังสิกอใหญ่กว่านี้ได้อีกเด้ เนี่ย เพิ่นเป็นผักสลัดฝรั่งเนาะ ตัวนี้เนาะ อันตัวนี้อ้อยปลูกให้สามีอ้อยเนาะจ้ะ อ้อยหว่านเอาแหมจ้ะ อ้อยหว่านเอา บัดทีนี้มันเกิดแบบนี้เลย อ้อยฮู้ว่าบ่ต้องเพาะ บ่ต้องเอาไปเพาะใส่กระถางหั้นแหม เห็นบ่จ้ะ นี่ สลัด สลัดของอ้อยนี่ อ้อยอยากเสนอ อยากนำเสนอ ปีนี้ปลูกผักได้งามค่ะ อยากนำเสนออย่างคัก นี่ อันนี้เป็นผักชีลาวคือกัน ผักชีลาวอ้อยก็เอามาหว่านคือกันเนาะจ้ะเนาะ ปกติอ้อยเพาะไว้อยู่ในห้อง อยู่ในโรงเพาะชำ ในโรงเพาะชำ เพิ่นก็ออกงามแหน่บ่งามแหน่เนาะ ปีที่แล้วแหม บ่ได้กินซ้ำแหม เสียดายว่าซั่น บัดมาปีนี้อ้อยก็เลยตัดสินใจเฮ็ดหม่องนี้ให้มันดีเลยนะ เฮ็ดหม่องบริเวณนี้หน่อยๆ นี่ บ่น้อยดอก พู้นไปพู้นไปพู้น เอาซื้อขี้ดินมาประมาณ 10 กระสอบเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ผสมกับดินที่สามีอ้อยได้ตัดหญ้า แล้วเพิ่นเอาไปหมัก เพิ่นเอาไปทิ้งไว้ บัดนี้ อันขี้กระเดือนแหมจ้ะ ขี้กระเดือนมันหลายหลาย บัดนี้สามีอ้อยไปขุดเบิ่ง มีแต่โตใหญ่ๆ ขี้กระเดือน บัดดินมันก็ร่วนดีเนาะจ้ะ ขี้กระเดือนเนาะ บัดนี้อ้อยก็เลยได้เอามาผสม ผักอ้อยก็เลยงามเลย เห็นบ่ บัดนี้หม่องนี้อ้อยก็เลยสิให้เป็นเฉพาะปลูกผักสลัดเนาะ แล้วอ้อยก็ได้เฮ็ดอันหม่องผักออร์แกนิกของอ้อยอีกแล้ว อันตัดหญ้าแล้วก็เอามาวางไว้ แล้วเอาขี้ดินถมแหน่ เอาอันอิหยังหลายๆ อย่างมาทิ้งอะนะ ให้มันเป็นขี้ไก่เดือนมันอยู่ได้นะ อันนี้เป็นผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นผักสลัดของอ้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นผักชีจีนฝรั่งเนาะจ้ะ นี่ตัวนี้เป็นผักชีจีนฝรั่ง อันนี้เป็นต้นกะเพราฝรั่งเด้อจ้ะ เห็นบ่ ต้นน้อยๆ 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 หนึ่งเด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นติดแค่นี้ อ้อยปลูกพี้มาพี้มาพี้ ได้อยู่ประมาณสี่ต้น ห้าต้น หกต้น ต้นกะเพรา อันนี้คือ แล้วอันนี้ก็เป็นผักคะน้าฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ผักคะน้าของฝรั่งมันสิเป็นลักษณะใบแบบนี้ อ้อยบ่เคยมาปลูก อ้อยเพิ่งเอามาปลูกเทื่อแรกเนาะค่ะ จ้ะ อันนี้ก็เป็นผักคะน้าไทยเฮาแหละเนาะจ้ะเนาะ ผักคะน้าคนไทยเฮาปลูกกินนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ ผักของอ้อยปีนี้ อันนี้ถือว่างามเลิศแล้วนะคะ เพราะว่าอิหยังบ่จ้ะ บรรยากาศบ้านสามีอ้อยมันจะแปรปรวนเนาะจ้ะเนาะ มันจะบรรยากาศบ่ค่อยดี ปลูกอิหยังมันก็จะเกิดยาก อันนั้นเป็นองุ่นเนาะจ้ะ นั่นจ้ะ นี่ก็เป็นรวมๆ ของสวนผักอ้อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วยังมีผักอีกมากมายเนาะจ้ะ ที่อ้อยได้ปลูกไว้ตะล่องตะแลงหม่องนั้นแหน่หม่องนี้แหน่เนาะจ้ะ แล้วก็มีผักพริกหยวกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมันมีหน่วยอ้อยสิพาทุกคนมาเก็บ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อ้อยได้เก็บกินหมดแล้ว อันนั้นเป็นกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ ก็โอเคนะคะทุกคน อ้อยขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ